เรื่องราวของ Marvel Cinematic Universe มันมีอัปเดตเรื่องของ Spiderman Brand New Day นิดหน่อยครับ ทั้งอัปเดตจริงๆ แล้วก็อัปเดตที่เป็นภาพหลุดออกมา เตือนไว้ก่อนนะครับ มันอาจจะมี spoil อะไรอยู่บ้างนะ จะเป็น spoil จากข่าวที่มีการปล่อยออกมานะครับ ยังไม่มีการ confirm ด้วยซ้ำไปว่าเรื่องราวเหล่านี้ที่เรากำลังจะเล่ากันเนี่ย เป็นเรื่องจริงที่ confirm แล้วว่าจะเกิดขึ้นในภาพยนตร์หรือไม่ ดังนั้นผมจะไม่เหมาว่ามันเป็นการ spoil ก็แล้วกัน ผมจะเป็นการเอาเรื่องที่เขาเมาส์กันมาเมาส์ต่อแล้วกันนะ ประเด็นแรกที่เกี่ยวกับ Spiderman Brand New Day เนี่ยก็คือหลังจาก Spiderman Brand New Day ของ MCU มีการประกาศออกมานะครับ คนก็พูดตามๆกันแล้วครับว่า Spiderman Brand New Day เนี่ยน่าจะเป็นการอ้างอิงมาจากไอ Spiderman Brand New Day ฉบับเมื่อประมาณ 20 กว่าปีก่อนนะ ฉบับนี้ แต่ว่าในช่วงสัปดาห์ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ทาง Marvel Comics เนี่ยเขามีการเปิดตัวซีรีส์ใหม่ ชื่อว่า Spectacular Spider-Man Brand New Day ซึ่งอันนี้เนี่ยได้นักเขียนชื่อว่าแดนสล็อตเนี่ยเป็นคนเขียนฉบับเวอร์ชันปี 2008 เนี่ยกลับมาเป็นคนเขียนอีกครั้งหนึ่ง วางแผนเอาไว้ว่าจะวางจำหน่ายปี 2026 นะครับ การกลับมาครั้งนี้ของ Spectacular Spider-Man Brand New Day เนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นเนื้อเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นมาให้สอดคล้องกับเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นใน Marvel Cinematic Universe แดนสล็อตนะครับ คนเขียนบอกว่าจะมีการเปิดเผยข้อมูลสำคัญที่ซ่อนอยู่ และจะส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อโลกของ Spider-Man ในปัจจุบัน Spider-Man Brand New Day เนี่ย จริงๆ แล้วมีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจครับ เพราะว่าแฟนๆของการ์ตูน Spider-Man เนี่ยเขาบอกว่า Brand New Day เมื่อ 20 กว่าปีก่อนเนี่ยที่เล่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่ปีเตอร์ปาร์เกอร์โดนลบความทรงจำแล้วก็ลบความทรงจำเรื่องการแต่งงานของปีเตอร์ปาร์เกอร์กับเมรี่เจนออกไปเนี่ย แฟนๆเขาไม่ค่อย happy ครับ ตอนพล็อตเนี่ยมันออกมาใน Spider-Man Brand New Day ดังนั้นถ้า Spectacular Spider-Man Brand New Day ออกมาอาจจะมีการแก้ปมปมนี้ครับ และการแก้ปมที่ว่าก็น่าจะส่งผลต่อไปในอนาคตของจักรวาลมาเวลของ Spider-Man นะครับรอดูต่อไปก็แล้วกันนะครับ เตือนเอาไว้ก่อนเนื้อหาต่อไปนี้อาจจะมีการ spoil เนื้อหาสำคัญของ Spider-Man Brand New Day ดังนั้นเตือนว่า maybe spoiler alert นะครับ บางทีอันนี้อาจจะ spoil นะ ใคร sensitive มาก ๆ ไม่อยากรู้ไม่อยากดูไม่อยากเห็นอะไรเลยก็ ขอผมสัก 5 นาที 10 นาที แล้วคุณก็กลับมาฟังใหม่ก็แล้วกันนะจ๊ะ หรือจะถอยไปฟังตอนต้นใหม่ก็ได้ แล้วเดี๋ยวพออันนี้จบก็กระโดดฟังไปนะ ผมเตือนแล้วนะ ดังนั้นไม่มีงอแงนะว่าอันนี้ spoil นะ สิ่งที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องของภาพหลุดครับ มันมีภาพ conceptual art ของ Spider-Man Brand New Day ออกมาชุดหนึ่ง และผมว่ามันน่าสนใจดี เออ มันทำให้เราได้เห็นว่า Spider-Man Brand New Day เขาจะไปทางไหน งานที่หลุดออกมาเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นไม่ส่วนใหญ่ละทั้งหมดเป็น Official Promote Art นะครับ เป็นภาพ ประกอบการขายของ Merchandise นะครับ หลุดออกมาเป็นตัวละครทั้งหมด 4 ตัวละครนะครับ มีใครบ้างเริ่มจาก สกอร์เปียนก่อน สกอร์เปียนเนี่ยจริงๆปรากฏตัวมาแล้วครั้งหนึ่งใน Spider-Man ภาคแรก Spider-Man Homecoming นะครับ แล้วมันก็ถูกจับเข้าคอกไป แล้วก็ไม่ได้ปรากฏตัวกลับมาอีกเลย มีข่าวเรื่อยๆว่าตัวละครสกอร์เปียนจะกลับมาปรากฏตัวในจักรวาลมาเวลแต่ก็ไม่เกิดขึ้นจริงสักทีครับ นี่เขาประกาศมาแล้วว่าแกจะโผล่มาใน Spiderman Brand New Day เป็นชุดสกอร์เปียนที่ยังคงเห็นหน้าของไมเคิลแมนโดอยู่นะครับ ในหนังอาจจะมีหมวกกันน็อกเข้ามาเสริมเหมือนกับตัวการ์ตูนนะครับ ก็คือเป็นหน้ากากสีเขียวๆแบบนั้นน่ะ แต่ประทานโทษนะ หางในการ์ตูนเหี้ยมาก น่าเกลียดมากเหมือนไส้เดือน ไม่แมงป่องเลยไม่มีเงี้ยงมีแง่งอะไรเลยทำไมเขียนหางเป็นกลมๆอย่างนั้นน่ะ น่าเกลียด แต่หางของสไปเดอร์ของสกอร์เปียนใน Marvel Cinematic Universe ถ้าภาพหลุดอันนี้เป็นจริงก็คือ มันจะเป็นหางไฮดรอลิกครับ หางไฮดรอลิกน่าสนใจนะ ว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไร ผมว่าหางแกน่าจะไม่ทันสมัยเท่าด็อกออกครับด็อกหางไอ้ด็อกออกไอ้หนวดด็อกออกโคตรทันสมัยเลย โคตรแบบ ใช้ประโยชน์ได้เยอะเลย อันนี้คือสกอร์เปียน ตัวต่อมาโคตรไม่น่าตื่นเต้นเลยครับ ตอนแรกเขาบอกว่ามันเป็นอีกเวอร์ชันของ Hulk เรียกว่า Savage Hulk ผมก็ไป search ดู แล้วผมก็ดูรูปที่หลุดออกมา ไอ้เขียวนี่ต่างจากไอ้ Incredible Hulk ที่เราเห็นก่อนหน้านี้ใน Marvel Cinematic Universe ยังไงนะ คือมันมีอะไรเปลี่ยนบ้างมันคิดว่าหมวดอย่างนี้เหรอ ผมเข้าใจว่า Savage Hulk คือ Hulk ที่แบบคลั่งถูกไหมฮะดุดุหน่อยแบบว่าบ้าบ้าหน่อยถูกไหมแต่ว่า มันเปลี่ยนน้อยมากนะครับ ดังนั้นถามว่าตื่นเต้นไหมกับการปรากฏตัวของตัวละครตัวนี้ เฉยๆมากครับ อีกตัวหนึ่งที่ปล่อย concept art ออกมาแล้วก็คือนี่ มันชื่อว่าทารันทูราทารันทูราก็เป็นอีกหนึ่งคู่ปรับของสไปเดอร์แมนแหละครับ ก็เป็นแมงมุมเหมือนกัน แต่เป็นแมงมุมทารันทูรา มีพลังไหมหรือทำอะไรได้ไหม ไม่รู้ รู้แต่ดีไซน์ ค่อนข้างใกล้เคียงกับการ์ตูน แต่มีการลดทอนรายละเอียด ให้ น้อยลงกว่าให้เป็นชุดเหมือนชุดหน่วยต่อสู้ มากกว่าจะเป็นชุดซูเปอร์ฮีโร่เหมือนในการ์ตูน อีกหนึ่งตัวชื่อว่าบูมเบอแรงบูมเบอแรงก็ใช้บูมเบอแรงเป็นอาวุธครับไอ้นี่ดูเป็นอาวุธไฮเทคขึ้นมาหน่อยนะ ทั้งหมดนี้จะเป็นจริงไปตามนี้หรือไม่ ถ้าพูดให้มันเข้าใจง่ายๆ ก็คือภาพพวกนี้น่าจะทำออกมา เพื่อเอาไปแปะเกาะหลังกล่องของเล่นแหละครับแต่ว่ากล่องของเล่นแล้วก็มีตัวของเล่นอยู่ข้างใน ซึ่งของเล่นมัน ตรงไหม มันตรงบ้างครับ มันตรงบ้าง แต่มันไม่ตรงทั้งหมด บางครั้งของเล่นก็ ไม่ได้ตรงกับในหนังคนทำของเล่นเขาก็ไม่ได้สนใจนะครับเขาก็ทำของเขาไปเรื่อยๆนะดังนั้น 4 ตัวละครที่หลุดออกมา ใช่ไหมถ้าอยู่ในหนัง รอดูก็แล้วกัน นอกจาก Spider-Man อีกหนึ่งคนที่ขยันทำคอนเทนต์เรื่องราวเกี่ยวกับงานใหม่ของตัวเองเหลือเกิน ก็คือพี่โรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ครับด็อกเตอร์ดูมของเรานั่นเอง โรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์เพิ่งจะมีการโพสต์อะไรบางอย่างที่สอดคล้องกับตัวละครวิกเตอร์วอนดูมของตัวเองใน Instagram นะครับ ในช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมาแกโพสต์อะไร แกโพสต์นี้ เป็นภาพชุดที่มีกล่องช็อกโกแลตเป็นหน้าของด็อกเตอร์ดูม แล้วมันก็เอาไปให้ไอออนแมนกิน แล้วก็มีช่อดอกไม้ที่เป็นหัวกระบาลของด็อกเตอร์ดูมพร้อมกับภาพที่มันเบ่งกล้าม แล้วก็เขียนว่าบนหัวใจเขียนว่าซูซี่ มันเป็นมุกตลกนะครับ ไม่ได้มีอะไรนักหนา ซูซี่ที่อยู่บนกล้ามก็คือคุณภรรยาของโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์นั่นแหละ แกชื่อว่าซูซานดาวนี่นะครับ นอกจากนั้นก็ไอออนแมนก็ไอออนแมนแหละครับ ก็เป็นเรื่องตลกตลก concept art ที่อยู่บนขนมก็ไม่ได้ต่างอะไรจากก่อนหน้านี้ที่เราเคยเห็นครับ แต่เหล่านี้เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ช่วยสุดตัวเลยครับ กับ Marvel Cinematic Universe ทำ marketing ให้ตั้งแต่หนังกำลังถ่ายเลยคือกูลุยแบบว่าสร้างกระแสให้เรื่อยๆ โดยก่อนหน้าที่โรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์จะโพสต์ช็อกโกแลตที่เป็นไอ้ด็อกเตอร์เป็นด็อกเตอร์ดูมนะครับ ในช่วง big game เขาเรียกว่าเกมอะไรนะเขาเรียกซูเปอร์โบว์โรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์กับคุณศรีภรรยาซูซานดาวนีย์เนี่ยเขาก็ไปดูการแข่งขันซูเปอร์โบว์กันครับ และเขาก็มีเสื้อคู่เป็นเสื้อซูเปอร์โบว์ Doomsday เป็นมือเหล็กของวิกเตอร์วอนดูมนะก็ใส่มาโปรโมท บอกแล้วว่าป๋าลุยเต็มที่คงกลัวเจ๊งแหละครับ คือถ้างานนี้เจ๊งก็คงต้องเลิกแล้วล่ะนะ นอกจากนั้นแล้วมีรูปหลุดของดรดูมออกมานิดหน่อยมันเป็นรูปเก่าอะนะ ซ้ายมือเป็นรูปเก่า แต่ว่าหน้ากากเข้าใจว่าเป็น concept art ที่เป็นแบบว่า computer generate ที่เขาจะเอาไปทำไอ้ 3D printing มาทำหน้ากากให้ดรดูมนะ ก็จะค่อนข้างเห็นว่าประมาณไหนครับประมาณไหนรอดูแล้วกันว่าจะออกมาเป็นอย่างไร ดูมจะดรดูมAvengers Doomsday เนี่ย มีกำหนดเข้าฉายประมาณเดือนธันวาคมครับธันวาคมประมาณช่วงกลางเดือนธันวาคมของปีนี้ ปีนี้ปีหน้าวะ ปีนี้แล้วเหรอ ปีนี้เหรอ ผมนึกว่าปีหน้าขอดูอีกทีดิ Avenger Doomsday Release เออ ใช่จริงๆด้วย 2026 นี่ 2026 แล้วใช่ไหมไม่ใช่ 25 ใช่ไหม ปีนี้ 2026 18 ธันวาคม 2026 ซึ่งมันจะชนกับ Doom ภาค 3 ครับ Doom Messiah นะครับ เขาก็เลยบอกว่ามันเป็น Doomsday <laughs> ดูอะไรครับมาดูอะไร ไม่ต้องบอกว่าดูทั้งคู่นะครับ มันต้องดูอะไรก่อนครับ มันต้องดูอะไรสักอย่างก่อน ดูทั้งคู่ไม่ได้ คือมึงดูหนังพร้อมกัน2เรื่อง2โรงไม่ได้ ดูอะไรก่อนครับ เชื่อว่าดูทั้งคู่อยู่แล้วล่ะสำหรับคนชอบดูหนังนะ ดูทั้งคู่อยู่แล้ว แต่ดูอะไรก่อน ระหว่าง Avengers Doomsday กับ Dune ภาค 3 Dune Messiah ถามผมนะ เป็นผมผมดู Avengers ก่อน ผมดู Avengers ก่อน Dune ได้ยินว่ามันจะ time skip เยอะ เดี๋ยวดูไม่รู้เรื่อง ดูยากลิซันอัลกาอีบอะไรเงี้ยดูยาก ผมว่าสำหรับผมอะผมว่าจบภาคที่แล้วเนี่ย จบละ ถ้าไปดูคือดูอันใหม่ ดังนั้น ดูเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ได้แบบว่าตื่นเต้นอยากจะยังไงนะมันต่อยังไงนะ แล้วที่สำคัญคือสำนักพิมพ์เขา spoil ผมไม่เหลือแล้วครับเขาเล่าให้ฟังละเอียดยิบเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไอตัวไอ้ละมันชื่ออะไรวะไอเด็กการ์ดมันชื่ออะไรวะผมจำไม่ได้ละที่ทำอย่างเงี้ยเจสันมัว ดันแคนไอดาโฮดันแคนไอดาโฮจะกลับมาเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ย ผมได้ยินหมดละ ผมโดน spoil ไม่เหลือเลย ดังนั้นความตื่นเต้นในด้านในเชิงเนื้อเรื่องของ Dune ภาค3เนี่ย Dune Messiah เนี่ย ผมไม่ค่อยเหลือ ผมอยากดู Avengers Doomsday มากกว่า ผมอยากรู้ว่า Marvel Cinematic Universe ยังเหลือของไหม หรือไม่เหลือแล้ว คือหมดแล้ว มันไม่สนุกเลยแบบเนี้ย Dune ด้วยละง่วงนอน จริงเหรอ Dune ภาคที่แล้วสนุกไม่ง่วง Dune เก็บไว้ เราต้องเก็บของอร่อยไว้กินทีหลัง แล้วไม่อร่อยขึ้นมานะ <laughs>